โอ้ย กล้องก็เฮ็ดผู้เดียวนะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อสุผู้สุคน มื้อนี้ได้น้ำยาขนมจีนข้าวปุ้น ปุ้นสู่กินนะพี่น้อง มื้อนี้เป็นน้ำยาปลากระป๋องอยู่ แต่ว่าให้เอาอันปลาสา ปลาช่อน ปลาช่อนที่ว่าเอามาจากเมืองไทยนะคะ เห็นบ่น้อนี่เนาะ โอ้ย หอนๆ ห่วยๆ อยู่ ผักกะเยอะแยะเด้อมื้อนี้เด้อ มีหยังติ ช่วยก่อน เอาทางนี้เป็นกะหล่ำม่วง อันนี้เขาเอิ้นอิหยังบุ กะหล่ำหัวแหลมน่ะ แรดิช แตง หั่น ถั่ว ถั่วอันนี้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ถั่วฝักยาวก็มี ถั่วฝักยาว สะระแหน่ แล้วก็ผักชีก็มี ผักแกล้ม แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนก็มีอีกเด้อพี่น้องเด้อ ถาดบักใหญ่ แล้วก็นี่ก็เป็นมะระ อันนี้เป็นมะระมาจากบ้าน แต่ว่าลวกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ป้องกันการเสีย ฉลาดแน่ตัว น้ำยาขนมจีนเป็นน้ำยาปลากระป๋อง แต่ว่าเอาอันปลาช่อนใส่นำพี่น้องค่ะ ปลาค่อ ปลาค่อที่ย่างมานั่นแหละ เป็น เขาเอิ้นอีหยัง น้ำยา กินเลยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ หอมๆ หอมปลาค่อน่ะ ปลาช่อนบ้านเฮาแหม ตำแบบ ลูกชิ้นปลาลูกเล็กเด้อพี่น้องเด้อ ลูกโดดหลายโพด หอม หอมปลาค่อบ้านเฮาแหมพี่น้องเอ้ย เอาตั้งแต่ปลากระป๋องใส่มันบ่แซ่บ บ่นัวปานใด เอาแต่ปลาช่อนใส่มันก็บ่มีสีน่ะ ได้เอาสีจากปลากระป๋องมาใส่เป็นสีแดงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ น้ำยานี่แบบข้นๆเลยพี่น้องเฮ็ดคนแบบข้นๆเลยเด้อ เฮ็ดแบบกินเทีเดียว อ๊ะ <laughs> เห็นว่าละเฮียนใส่หัวเจ้าของมัน พริกลูกโดด อันนี้เป็นน้ำกระชายใส่กระชาย มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยเนี่ย พี่น้องเอ้ย กินกันนะ เนี่ยใส่เจ้าของ สาวนวลเนี่ย ใส่ ถั่ว เนี่ย แตง แซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง แบบเฮ็ดแข็งๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบกินเทีเดียวเลยเนี่ย บ่แม่นจะเฮ็ดมาเนี่ยมันนี่แซ่บสุดเลยอ่ะ อย่างเกี้ย ปลาคอ ไปปลาคอย่างบ้านเฮามา พี่น้องเอ้ย เอาลูกโดดเสียบนั่น ตำปลาคอย่างใส่น้ำพี่น้อง อันนี้เป็นปลากระป๋อง เอาน้ำเอาอัน นี่เพิ่นใส่ให้เป็นสีแดงซื่อเด้ นัวใส่กันนี่กันพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตำปลากระป๋องในปลากระน้ำเป็นตัว ตำปลาคอ ปลาคอย่างมาจากเมืองไทยอ่ะโอ้ย หอมแซ่บ หอม หอมเนาะ หอมๆไปละเอ้ยห่วยๆเลย แซ่บ เอาลูกโดดกันหน่อยก่อน อันนี้พริกขี้หนูไม่ใช่ พริกกะเหรี่ยง เอามาจากไทย ปลากระป๋อง จะบอกให้เด้อ ปลากระป๋องเนี่ยมาจากเมืองไทยเด้อเนี่ย ขออนุญาตได้ว่าสามแม่ครัว ของแท้แซ่บ ไม่ได้โฆษณาเลยพี่น้อง มาให้ฟังมาจากเมืองไทยอีหลี ดูน่ะเป็นแพ็ค ส่วนนี้เนี่ยไม่ถูกใจ อันนั้นเตียวว่าเป็นภาษาไทยยังคือว่าภาษาหยัง ที่ออกมาจุดเรืออยู่ เป็นน้ำใส แบบ ขาวขาว-อหย่างก็ เหลืองเหลือง มันแซ่บ เนี่ยของแท้ คนมาจากเมืองไทยเลยเหรอ นี่นะพี่น้องคน สามแม่ครัว มาจากเมืองไทยเลยนะพี่น้องไม่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อ แต่มันแซ่บกว่ากันนี่เดียว เอามาซื้ออยู่นี่จังว่าอีหยังเป็นอีหยัง Sorry ถั่ว ฟังง่ายเลย เอาอย่างนั้นเนาะ อันนี้เป็น กะหล่ำหัวแหลมเนี่ย ไม่รู้เขาเอิ่นหยังพี่น้องเอ้ย อันนี้กะหล่ำม่วงไปก็หูจ้ะ จระแหน่ ผักซี่ แตงกวา แบบ มันชั่ว ละลวก มันมาจากบ้านเฮา โอ้ย นั่นละ มันละ สบาย สบายเด้อ น้องเอ้ย พริก พริกป่นมาใส่ ก็สิบ่ได้ใส่ดอกพี่น้อง ลูกโดดอยู่นี่ก็เยอะแยะแล้ว โอ้ย หัวรูปแล้วเนี่ย อร่อย กับพริกเลยนะ โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ยำเด็บตอนปลาคอ ปลาคอย่าง พี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บจับเลยน้อยทั้งเป๊ะ มะระลวก เอารู้สึกเหี่ย มันรู้สึกเหี่ยไม่เหี่ยหรอก เปิด เขาต้องใส่น้ำปลาแล้วมั้งเนี่ย เผ็ด ปลาก็มีเด้อ ใกล้สิอิ่มกันสิแหละ กินอันใดก็ตาม ใกล้สิอิ่มแล้วต้องใส่น้ำปลาห้วยว่าเปรี้ยวเป็นหยัง มันเผ็ด เฮ้ยเป็นหยังไง เคยพูดได้ก็ได้ ตอนแรกกินก็โอเคอยู่เด้ สิปิดท้ายนี่ต้องมีน้ำปลาห้วย ตัวนี้แซ่บๆพี่น้อง ตอนมันอ่อนเนาะ หวาน อ่ะอีกจะขั้นต่อไป ลบถ่าย พี่น้องเอ้ย แซ่บ จับน้ำผักหลายป่ะ แซ่บน้ำยา ปลาคอบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ หากผู้ใดติดตามมาก็สิฮู้ว่า สาวนวลเอาปลาคอมาจากปลาหอตากแห้งโอ๊ยปลาคอปลาช่อนน่ะ สาจากหน้าจากของ เอามาหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอามาหลาย ว่าแม่นสิเป็น10 โลพุ่นล่ะ หลายคักอีหลีแหละ ตากแห้งมา ตากแห้งแบบ เหยียบเข้มแน่ ท่านกินกับ แต่กินแบบร่นๆแบบว่าย่างมากกินเลยเข้ม อย่ามันเสีย เอาขึ้นเครื่องมาพี่น้อง มาฮอดพี้เฮาก็ดัดแปลงเอา แช่น้ำก่อน เอาแช่น้ำซะก่อน ให้มันเกลือมันออก <laughs> โอ๊ย sorry แล้วจั่งค่อยมาทอดใหม่เนาะ ฉลาดนี่แม่นล่ะเนาะ เกิดเป็นคนก็ได้ พี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วเด้บัดนี้ บ่ถิ่มเด้อ สิกินอีกเยอะ อันนี้กินมื้อเช้าได้เด้อนี่เด้อ เพราะข้าวปุ้นบ่มีแล้ว พี่ข้าวปุ้นเอาอยู่พี่ กินกับข้าวปุ้นมื้อเช้าอีก ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงกันคือเก่านั่นล่ะ สาวนวลก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้สม่ำเสมอเด้อ ถ้าบ่เมื่อย หรือว่ามีอะไรเด็ดๆก็สิเฮ็ดให้สู่กินคือเก่านั่นล่ะ พุ้นน่ะ มื้อนี้ผักเยอะแยะเลย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ